พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ ศิลปะ สาระดนตรี
ประเภทของเครื่องดนตรีสากล เครื่องดนตรีสากลเป็นเครื่องดนตรีของชาติตะวันตก ซึ่งแต่ละประเภทมีรูปร่างและลักษณะแตกต่างกัน เครื่องดนตรีสากลแบ่งออกเป็น ห้า ประเภท ดังนี้ หนึ่ง เครื่องสาย เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียง ได้โดยการทำให้สายเกิดการสั่นสะเทือน ความตึงของสายทำให้เกิดเสียงที่แตกต่างกัน เช่น ไวโอลิน เชลโล กีตาร์ เป็นต้นนะครับ สอง เครื่องเป่าลมไม้ ตัวเครื่องดนตรีทำจากไม้ แต่ปัจจุบันมีการนำวัสดุอื่นๆมาใช้แทนไม้ เช่น โลหะ และพลาสติก นำมาทำให้เป็นเครื่องดนตรี ได้แก่ คลาริเนต ฟลุต และโอโบ เป็นต้นนะครับ สาม เครื่องเป่าลมทองเหลือง ตัวเครื่องดนตรีทำจากโลหะ เช่น ทรอมโบน ทรัมเป็ต ฮอร์น เป็นต้น สี่ เครื่องตีกระทบ เช่น บิวเลล่า กลองต่างๆ ฉาบ เป็นต้น ห้า เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้ว หรือคีย์บอร์ด เป็นเครื่องดนตรีที่มีปุ่มกดเรียงกันเป็นแผง ใช้นิ้วกดเพื่อให้เกิดเสียงต่างๆ ตามความต้องการของผู้เล่น เช่น ออร์แกน เปียโน เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีเครื่องดนตรีบางชนิดที่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าช่วยทำให้เกิดเสียง เช่น อิเล็กโทน กีตาร์ไฟฟ้า เป็นต้นนะครับ